เจมไม่รอดหมอสั่งพัก สาม เดือน ลือแข้งสิงห์อยากย้ายออก แฟนเชลซีวอนทีมเก็บลูกากู สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาเช้านี้มาสายหน่อยนะครับผมมีอะไรมาเล่าให้ฟังมั่งก็ก่อนจะไปเริ่มนะ ผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะครับผมสามารถกดที่ description ล่างได้เลย สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจ หรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ดูมาแล้วนะครับผมหรือว่ายังไม่เคยดูมาก่อนเพิ่งมาดูครั้งแรกยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยนะครับอ่ะวันนี้มาช้านิดนึงนะครับผมก็วันนี้มาทำงานที่เชียงใหม่นะครับผมก็ตอนเช้ายังยังจัดระบบตัวเองไม่ได้อ่ะตอนนี้มีเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังนะครับผมก็อ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันมาสายนิดนึงขอโทษทีนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มนะขอฝากไว้ด้วยเลยเหมือนเดิมนะครับผมกับอันนี้นะ Array of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะมามาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะขอไปเริ่มกันที่ข่าวของคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่พ้นไม่พ้นไม่พักไม่โอ้โหแม่งอาจจะบอกพักแล้วแหละเพราะว่าเจ็บไปเจ็บแล้วนะครับผมอันนี้ official แล้วนะสำหรับริเจมนะครับผมเขาบอกว่าริเจมนะจะเริ่มต้นฟื้นฟูร่างกายนะครับผมหลังจากที่มีการตรวจแล้วนะไม่ว่ามีการสแกนไปแล้วนะครับผมก็จะมีการตรวจร่างกายเนี่ยแล้วก็อาจจะมีการพักนะครับผมจากที่การบาดเจ็บที่ hamstring ไปนะครับผมแล้วก็มีการบอกว่าอาจจะพักเนี่ยลงเล่นอย่างน้อย สาม เดือนเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยรายงานจากนาธานกิสซิ่งของ ซี เอฟ ซี New Page นะครับผมแล้วก็ฟาบิโชโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยคาดว่าเจมเนี่ยจะพักไปจนถึงเดือนกุมภาเลยนะครับผมหรือจะมาถึงเดือนมีนาเลยก็ได้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับโปรแกรมการฟื้นฟูร่างกายนะครับผมอ่ะทีนี้เจ็บแล้วแหละเรียบร้อยนะครับผมทีนี้มีการพูดถึงว่ายังไงอีกนะครับผมอ่ะก็มีความเห็นนะครับผมจากอันนี้นะอันนี้เนี่ยเป็นบทความของแมตต์ลอนะครับผมก็พูดถึงอาการบาดเจ็บของริสเจมนะครับผมแมตต์ลอเนี่ยอ่ะผมรวบสั้นๆมานะครับผมบอกว่าเจมเนี่ยเผชิญหน้าการบาดเจ็บที่ hamstring ครั้งล่าสุดนะครับผมซึ่งทำให้เขาเนี่ยความหวังที่จะไปติดทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของแกเรธ เซาเกตที่จะไปลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่เนี่ยน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้ไปเล่นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะเขาบอกว่าด้วยเหตุผลนี้แหละเจมเนี่ยอาจจะพลาดนะครับผมลงเล่นอย่างน้อย สาม เดือนนะซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยตอนนี้แน่ใจแล้วนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะหายเป็นเวลากว่าจะหายเนี่ยก็ต้องน่าจะใช้เวลาประมาณนึงแล้วเข้าใจว่าแหล่งข่าวบางข่าวเนี่ยบอกว่าเจมเนี่ยควรจะเข้ารับการผ่าตัดนะครับผมเพื่อรักษาสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยได้อย่างเต็มที่นะและเชลซีเนี่ยก็ยังไม่ยืนยันนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะเข้ารับการผ่าตัดหรือเปล่านะครับผมโอ้ยดื้อชิบหายเอเวน <laughs> ก็อย่างที่บอกนะถ้าสมมติว่าโอ้โหถ้ายังไม่หายเจ็บแบบนี้เนี่ยมันเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เจ็บอีกแป๊บนึงมันมันสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงต่ออาชีพการค้าแข้งเหมือนกันนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยมีการบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่ามีการพูดถึงที่มาของอาการบาดเจ็บของริสเจมด้วยนะครับผมเขาเขาบอกว่า เอ่อริสเจมส์นะครับผมก่อนที่จะแข่งกับเอเวอร์ตันเนี่ยได้มีการจัดเลี้ยงนะครับผมจัดเลี้ยงอันนี้ขออนุญาตจากสโมสรแล้วก็โปเชตติโน่แล้วนะครับผมจัดเลี้ยงคริสต์มาสเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมหลังจากที่แพ้เอเวอร์ตันไปนะครับผมเขาบอกว่าเจมส์เนี่ยมีแผนที่จะ จัดงานฉลองคริสต์มาสนะครับผมในช่วงค่ำคืนสำหรับเพื่อนร่วมทีมของเขานะในลอนดอนนะครับผมสำหรับคืนวันอาทิตย์นะถึงแม้เจมส์เนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บอยู่นะแต่ก็ได้ตัดสินใจนะครับผมที่จะไปต่อในคืนนั้นนะแล้วก็ใช้มันเป็นเรื่องของการแบบผูกความสัมพันธ์นะสร้างความสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับผมซึ่งนักเตะของเชลซีเนี่ย ก็ไปเจอกันที่ร้านอาหารนะครับผมที่แถวเมแฟร์ที่ลอนดอนนะครับผมก่อนที่จะไปที่ไนท์คลับนะครับผมชื่อว่าเทปนะแล้วก็อย่างที่บอกนะโปเชตติโน่แล้วก็เชลซีเนี่ยให้คำอนุญาต approve แล้ว approve แล้วนะครับผมในช่วงช่วงเย็นนะก่อนที่จะเดินทางไปที่กูดิสันพาร์คนะครับผมโดยที่ตั้งใจจะให้เป็นงานฉลองคริสต์มาสตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เชลซีเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยการสร้างความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับผมจะทำให้แบบทีมเนี่ยรักกันมากขึ้นนะครับผมซึ่งเข้าใจว่าโปเชตติโน่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณที่เชิงบวกด้วยนะในการที่เอ้ยมาผูกความสัมพันธ์กันแบบนี้นะก็ไม่รู้ว่า อาการบาดเจ็บเนี่ยแหละมันจะ อย่างที่บอกนะมันการไปเจอกันแบบหลังจากที่มีการบาดเจ็บไปแล้วเนี่ยเออมันก็เหมือนอาจจะแบบเฮ้ยใจกูก็ยังดีอยู่นะเออประมาณนั้นหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ ต้องรอดูต่อไปแล้วกันอันนี้เป็นเหมือนแบบหลังจากที่เจ็บไปแล้วแล้วก็มาหาเพื่อนร่วมทีมไปฉลองกันแล้วแบบสุดท้ายในความสัมพันธ์ในทีมจะแน่นแฟ้นมากขึ้นแค่ไหนนะครับผมอ่ะแล้วก็ทิ้งท้ายจากโรมาโน่นะครับผมก็บอกว่าเจมส์เนี่ยน่าจะพักนะครับผมไปจนถึงเดือนประมาณ เดือนกุมภามีนาเลยนะเชลซีเนี่ยจะมีการพูดคุยกันภายในทีมนะครับเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาทางออกว่าเขาเนี่ยพร้อมจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอได้เมื่อไหร่นะครับผมและเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน choice ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าอาการบาดเจ็บของรีเจมจะดีขึ้นเมื่อไหร่บอกแล้วถ้ามึงไม่ผ่าเนี่ยไม่หายแน่ๆนะครับผมซึ่งบางโออย่างที่บอกนะพอวันเมื่อวานเนี่ยทำคลิปไปนะก็มีคนบอกโอ้โหหรือขายเจมไปเลยดีหรือเปล่านะอ่ะก็ รอดูรอดูกันก่อนแล้วกันนะว่าทิศทางการรักษาของทีมจะเป็นยังไงแต่ถ้าไม่ผ่าตัดยังไงก็ไม่น่าจะหายนะครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้นะก็จากริสเจมผ่านไปนะครับผมทีนี้ไปพูดถึง เตียโกซิลบาหน่อยนะครับผมก็อันนี้เนี่ยพอแพ้จากเอเวอร์ตันไปนะครับผมเตียโกซิลบาเนี่ยก็โพสต์ใน Twitter นะบอกว่าเราเนี่ยรู้ดีนะครับผมถึงผลการแข่งขันเมื่อเร็วๆนี้มันไม่ดีเลยนะครับผมเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกับความผิดหวังนั้นเป็นคนแรกๆเลยนะครับผมกับเรื่องนี้ ไม่มีข้อแก้ตัวต้องทำงานกันต่อไปนะครับผมเพื่อให้เห็นว่าเชลซีเนี่ยที่เรามีทั้งหมดเนี่ยต้องการเราต้องการเราต้องการกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาถึงเวลาแล้วที่จะรวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปด้วยกันแล้วก็เจอกันวันเสาร์นี้นะครับผมก็ฮึกเหิมเหมือนเดิมนะสำหรับพี่ใหญ่เตียโกซิลบานะครับผมก็ เป็นเสาหลักแหละเรื่องของประสบการณ์เรื่องของความสามารถอะไรเราเราไม่เราไม่กังขาเขาเรื่องนี้อยู่แล้วนะแต่ทีนี้ทีนี้ว่ายังไงนะครับผมมีรายงานจากเจคอบสไตเบิร์กนะครับผมของการ์เดียนนะบอกว่า มีความรู้สึกนะครับผมว่าความสัมพันธ์เนี่ยการเลือกของการเลือกโพเชติโน่เนี่ยเออการเลือกโพเชติโน่เอ้ยโพเชติโน่เลือกให้ริเจมเป็นกัปตันทีมเนี่ยเฮ้ยทำไมมันถึงไม่เลือกพี่ใหญ่เตียโกซิลบาที่มีประสบการณ์มากกว่าเจคอบไซเบิร์กรายงานเรื่องนี้ว่า นักเตะเชลซีเนี่ยรู้สึกงงนะครับผมที่เตียโกซิลบาเนี่ยไม่ได้เป็นกัปตันทีมนะเมื่อเจมส์แล้วก็ชีเวลที่เป็นรองกัปตันทีมเนี่ยไม่อยู่ซึ่งมีการบอกนะครับผมว่าเอ้ย โพเชติโน่เนี่ยไม่มีความเคารพอะไรเตียโกซิลบาหรือเปล่านะครับผมเป็นหัวข้อที่เริ่มมาพูดคุยกันในห้องแต่งตัวมากขึ้นนะทีมของเชลซีเนี่ยยังสนับสนุนนะครับผมทีมทีมงานของเชลซีเนี่ยยังสนับสนุนโพเชติโน่นะครับผมหลังจากที่เริ่มต้นได้น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ แต่ก็มีคำถามเรื่องกัปตันทีมมากขึ้นนะครับผมเมื่อเจมส์กับชีเวลไม่อยู่เนี่ยตอนแรกนะมีการคิดกันนะครับผมในช่วงซัมเมอร์ว่าโพเชติโน่เนี่ยอาจจะให้เตียโกซิลบาเป็นกัปตันทีมก็ได้แต่เนื่องจากนักเตะเพราะอะไรเพราะว่านักเตะเนี่ยมีประสบการณ์มากที่สุดในห้องแต่งตัวนะแต่เชลซีเนี่ยก็มองไปที่อนาคตและก็ให้เจมส์เป็นกัปตันทีมแทนนะครับผม ทีนี้มีการพูดถึงนะครับผมว่าเฮ้ยมันไม่ให้ความเคารพกันหรือเปล่าซิลบาเนี่ยเพราะว่าเรื่องของสัญญาที่ใกล้จะหมดลงแล้วก็ไม่พอใจในสถานการณ์ที่นักเตะบางคนเนี่ยก็รู้สึกขาดความนิ่งในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ อ่ะไม่รู้ว่าเป็นเป็นการเสี้ยมหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะหมายถึงว่าอ่ะพอเตียโกซิลบาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วแบบฟอร์มของกาลาเกอร์ที่เหมือนแบบเป็นกัปตันทีมก็ก็ไม่ได้ดีไม่ได้ไม่ได้ก็ยังมีความแกว่งๆอยู่ใช่ไหมที่เหมือนแบบว่าความไม่นิ่งในการแบบในการเป็นตัวอย่างที่ดีในสนามแล้วอย่างเงี้ยเออพอมันพูดอย่างเงี้ยเตียโกซิลบาก็อาจจะเป็น choice ที่ดีก็ได้แต่การที่ไม่ได้เลือกเนี่ยก็ไม่รู้เป็นโพเชติโน่หรือเปล่าหรือว่าเป็นคำสั่งจากบอร์ดบริหารมานะครับผมอ่ะก็ลองรอดูต่อไปแล้วกันนะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงนะแล้วมันรีเจมจบแบบเจ็บไปแล้วอย่างเงี้ยเออแล้วเตียโกซิลบาจะจะมีส่วนร่วมจะช่วยทีมในเรื่องตรงนี้ได้มากยังไงเรื่องของการแบบผสานรอยร้าวอะไรประมาณนี้แล้วกันไม่รู้นะไม่รู้ว่ามีรอยร้าวจริงหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ฟังหูไว้หูก่อนละกันสื่อเขาก็รายงานเรื่องนี้มานะครับ โอเคอ้าวข่าวต่อไปนะครับผมอ่ะพออาการบาดเจ็บเตียโกซิลบาไปทีนี้ไปพูดเรื่องของแข้งที่น่าจะย้ายออกหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับผมแซมมี่ม็อกเบลแล้วก็ไอเดนคายุมบ้านะครับผมบอกว่า มีการพูดถึงนะครับผมบอกว่าตอนนี้นะครับผมอ่ะเชลซีเนี่ยมีความที่แบบพยายามจะไม่จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะที่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมพยายามจะรักษาเพดานค่าเหนื่อยให้ได้มากที่สุดนะแล้วก็ยังมีการพูดว่าตอนนี้เนี่ยทีมของโปเชติโน่เนี่ยขาดผู้นำนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่โปเชติโน่เนี่ยกำลังมองหาในส่วนที่จะเติมเข้ามาในช่วงตลาดมกรานะแล้วก็บอกว่าในทีมของเชลซีเนี่ย เริ่มมีความคิดจะเสริมตำแหน่งอื่นมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะเรื่องของฟอร์มของโรเบิร์ตซานเชสด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า เก้าอี้ของโปเชติโน่เนี่ยยังคงแข็งแรงยังคงแข็งแรงต่อไปนะครับผมยังไม่มีห่างไกลจากการโดนปลดนะแต่มีความหงุดหงิดมากมายเกิดขึ้นในทีมนะครับผมเนื่องจากนักเตะบางคนเนี่ยได้มีการแอบพูดคุยกับเอเย่นของตัวเองนะครับผมเพื่อพยายามจะย้ายหนีนะซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คงแบบทำได้มากกว่าพูดเอ้ยพูดได้มากกว่าทำนะครับผมเพราะว่า บางคนเนี่ยเซ็นสัญญายาวถึง แปด ปีเลยนะ แล้วโปเชติโน่เนี่ยกำลังถูกใช้เป็นแบบเป็นเป็นข้ออ้างของเอเอ้ยของแบบนักเตะกับเวลาพูดกับเอเย่นเพื่อจะย้ายออกนะครับผมโดยบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยลำเอียงนะครับผมในการจัดตัวแล้วก็ให้ให้อำนาจในการต่อรองเนี่ยเพื่อขอย้ายทีมจะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นข้ออ้างในการขอย้ายทีมนะก็เอ่อค่ะทำไมถึงเอารูปทำไมถึงเอารูปของมาดูเอเก้ขึ้นมานะครับผมก็อันหนึ่งฟอร์มไม่ดีไม่ค่อยได้ลงเล่นนะอีกคนนึงก็ จริงๆก็ชวนคุยนั่นแหละมันไม่ได้ฟันธงนะสื่อเขาไม่ได้ฟันธงว่าเป็นคนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ก็อาจจะเป็นชวนคุยแล้วกันเออเป็นเรื่องที่สับสังเกตแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทั้งมาดูเอเก้ใครก็ตามที่มันเซ็น เจ็ดแปด ปีเข้ามามาดูเอเก้มูดิกหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับข่าวนี้นะ โอเคอ้าวก่อนจะไปที่โอ้โหข่าววันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมอ่ะเป็นพูดถึงกองหน้าที่เราจะเสริมเข้ามาหน่อยนะครับผมอ่ะขอพูดถึงคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเมื่อวานรายงานให้ฟังไปแล้วนะอันนี้นะครับผมเป็น ชื่อว่าวิกเตอร์เกียวเคเรสนะครับผมเป็นกองหน้าชาวสวีเดนของ Sporting Lisbon นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเชลซีตอนนี้รายงานจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เพิ่มเกียวเคเรสนะครับผมคนนี้นะแล้วก็คนที่เปิดรูปให้ดูไปเมื่อกี้นะครับผมนั่นก็คือรูนี่จอจี้นะครับผมรูนี่บาจี้อ่ะพูดผิดอ่ะรูนี่บาจี้นะครับผมที่เป็นกองหน้าของ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับผมตอนนี้เนี่ยมี list ห้ากองหน้าที่ให้ความสนใจนั้นก็คือคนนี้นะครับผมบาจี้แล้วก็คนนี้นะเกียวเคเรสนะครับผมแล้วก็สองคนที่เรารู้อยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คืออ่ะโนนี่เอ่อโทษที อีวานอีวานโทนี่นะครับผมแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมพูดว่าอะไรไง เขาบอกว่าซึ่งพวกเขาอ่ะแล้วก็มีคนนี้คนหนึ่งนะอ่ะเมื่อกี้อันโตนิโอนูเนสนะครับผมเอ้ยอันโตนิโอนูซ่านูซ่านะครับผมค่ะไล่มาทีละคนเขาบอกว่าเกียวเคเรสเนี่ยทำได้สิบห้าประตูจากการลงเล่นสิบแปดนัดให้กับลิสบอนในฤดูกาลนี้นะครับผม แล้วก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณแปดสิบเจ็ดล้านปอนด์นะส่วนวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมคนนี้นะวิกเตอร์โอซิมเฮมแล้วก็อีวานโทนี่เนี่ยอยู่ใน list เป้าหมายอยู่แล้วที่มีความเป็นไปได้สูงเท่ากันนะครับผมแล้วก็มีบัตจี้คนนี้นะที่เปิดให้ดูไปนะครับผมอ่ะรูนี่บัตจี้นะครับผมเป็นนักเตะที่มีโปรไฟล์ที่แตกต่างกันเนื่องจากว่ามีความอเนกประสงค์ในแดนหน้าและเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมว่ายังมีคนนี้ด้วยเหมือนกันนะที่เคยเล่าให้ฟังไปนั่นก็คืออันโตนิโอนูซ่านะครับผมของคลับบูสนะครับผมแต่ก็โดนปฏิเสธข้อเสนอไปที่ประมาณยี่สิบสามล้านปอนด์ในวัน deadline ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเชลซีเคยติดต่อไปแล้วนะครับผมก็ตอนนี้น่าจะมีประมาณห้าคนเนี่ยแหละก็มีคนนี้เนาะที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือคนนี้นะเออคนวิกเตอร์วิกเตอร์เออวิกเตอร์วิกตอร์อ่ะวิกตอร์เกียวเคเรสคนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงโรมาโน่เนี่ยยังพูดถึงคนนี้ด้วยนะครับผมบอกว่า ได้ยินข่าวนะครับผมว่าเกียวเคเรสเนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับลิสบอนในฤดูกาลนี้นะจนถึงตอนนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่จะถูกจับตามองในฐานะกองหน้าที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งของยุโรปนะครับผมซึ่งยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมนะครับผมจนถึงตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเกียวเคเรสเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของ Sporting Lisbon นะครับผมแล้วมีหลายสโมสรเนี่ยติดตามเขาอยู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าสุดท้ายจะได้กองหน้าคนไหนมาร่วมทีมแต่ถ้าถามผมจริงๆนะผมว่าทุกคนคิดเหมือนกัน คิดเหมือนกันว่า จบที่ไอเสื้อฟ้าเนี่ยไปเลยน่าจะดีกว่าถูกไหมวิกเตอร์โอซิมเฮมเนี่ยอีวานโทนี่เนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจอย่างที่บอกยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมว่าว่าจะดีจะจะไว้ใจได้แค่ไหนแต่ถ้าสมมติราคาถูกอ่ะสมมตินะราคาถูกสักต่อได้สักสามสิบสี่สิบล้านอย่างเงี้ยอ้าวเป็นไปได้ที่จะชวนคุยกันในเรื่องนี้เหมือนกันนะอ้าวก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ แต่อย่างที่บอกนะถ้าสมมติห้ากองหน้าห้ากองหน้าแบบทั้งห้าคนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาแฟนเชลซีบางคนนะครับผมก็บอกว่าเอ้ย หรือว่า <laughs> หรือว่าเอาไอ้ตัวนี้กลับมานะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะครับผมผู้ในคอร์ตออฟไซด์นะบอกว่าแฟนบอลบางคนนะครับผมถามผมว่าเชลซีเนี่ยอาจจะตัดสินใจเก็บลูกากูไว้หรือเปล่านะหลังจากที่เขาทำผลงานในระดับสูงได้อย่างต่อเนื่องนะในเวลานี้เนี่ยยังไม่มีรายงานอะไรเรื่องนี้นะครับผมไม่มีแผนจะเก็บลูกากูไว้แต่เชลซีเนี่ยยังไม่ได้คิดไกลถึงขั้นนั้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังโฟกัสในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่าไม่ใช่สถานการณ์ของลูกากูนะครับผมซึ่งมีการเจรจากันในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้แน่นอนนะครับผมว่าจะเก็บไว้หรือว่าจะขายออกไปนะครับผมเอาจริงๆนะ พอพอมันเป็นประเด็นนี้เนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะว่าเออหรือว่ามันเก็บไว้มันก็ดีวะ ถูกป่ะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกนะถ้าถ้าไม่มองมองในมุมนี้แล้วกันชวนคุยในมุมนี้ว่าถ้า ลูกากูอ่ะมันยังทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องแค่อย่างที่บอกนะมันเป็นคนที่ต้องใช้ใจเล่นน่ะถูกป่ะสถานการณ์หรืออะไรต่างๆแบบเออในเรื่องของสโมสรการสนับสนุนหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกากูมันดูเป็นคนแบบนั้นที่ต้องการจะแบบให้แบบเฮ้ยให้ค่าให้ value กับมันเยอะๆมันถึงจะทำผลงานได้ดีเนาะซึ่ง อย่างที่บอกต้องไปคุยกันนั่นแหละว่าลูกากูยังจะอยากอยู่ด้วยกันหรือเปล่าหรือถ้าไม่อยากอยู่อ้าวจะต้องขายออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาพูดคุยกันถ้าในกรณีที่ว่าเราไม่สามารถซื้อกองหน้าคนไหนมาได้เพิ่มจริงๆเนาะก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีหมั่นไส้แหละว่าแบบขายออกไปก็ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่ามองในมุมที่ว่ามันก็ยังมีความสามารถมันก็ยังทำประตูได้ดีอยู่นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยแค่ต้องหาคนที่มามาผลักดันจิตใจของมันให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองนะอ่ะก็ชวนคุยแล้วกันอ่ะคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมโอเค อ่ะทิ้งท้ายกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมเกี่ยวกับเอียนแมตเซนนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากบ๊อบบี้วินเซนของฟุตบอลลอนดอนนะครับผมบอกว่าเข้าใจว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองการขายแมตเซนออกไปในช่วงเดือนมกรานะครับผมซึ่งสัญญาของเขาเนี่ยเหลือแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นและมีโอกาสที่เชลซีจะขายออกไปในช่วงมกราเนี่ยแหละเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดนะครับผมเชลซีเนี่ย ไม่ได้มองแมสเซนอยู่ในแผนการทำทีมนะและมีความตั้งใจจะขายเขาในเดือนหน้า ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายสโมสรติดต่อเข้ามานะครับผมมีข้อเสนอจากเบอร์ลี่เข้ามาในวัน deadline ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย แต่เขาเนี่ยต้องการอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป ยังไงก็ตามนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความคิดของแมสเซนได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งเพราะเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่นที่เชลซีนะครับผมซึ่งคาดว่ามีหลายสโมสรเนี่ยที่อยากจะดึงเขาไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นเบอร์ลี่เวสต์แฮมแล้วก็สโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันอย่าลืมนะว่ามีข่าวกับแมนซิตี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะ แล้วก็ที่ท้ายจากมิซ่าคินเซล่านะครับผมว่าเชลซีเนี่ยมีความมั่นใจว่าจะใช้จ่ายในช่วงตลาดซื้อขายเนี่ยและยังอยู่ภายในภายใต้กฎ Financial Fair Play แน่นอน แม้ว่าจะมีการจ่ายไปแล้วประมาณ หนึ่งพัน ล้านปอนด์ก็ตามนะ แต่เชลซีเนี่ยอาจจะมองถึงการขายนักเตะ homegrown นะไม่ว่าจะเป็นแมตเซนชาโลบา มาลองซานะครับผมแล้วก็คอนเนอร์กาลาเกอร์นะซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะถูกปล่อยออกไปด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็ ต้องรอดูต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเรื่องของเรื่องของการขายเรื่องของการการขายนักเตะ homegrown เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราคิดจะทำอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงแมสเซนจะถูกขายออกไปหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันแล้วกันนะครับโอเควันนี้ข่าวอย่างที่บอกข่าวเยอะมากข่าวเยอะมากนะครับผมคิดเห็นยังไงนะครับผมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก่อนจะจากกันไปนะขอฝากไว้ด้วยเลยกับ Alex of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Alex of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคอ่ะแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอ้าวคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะครับผมอ่ะเจมส์พักสามเดือนผ่าตัดได้แล้วมึงอ่ะแล้วก็นักเตะที่ย้ายออกคิดว่าจะเป็นใครบ้างอ่ะลองแชร์เล่นๆกันมาแล้วกันนะแล้วก็คิดว่าไงเก็บลูกากูไว้หรือเปล่าในกรณีที่ว่าหากองหน้าที่มีประสบการณ์ไม่ได้นะอ่ะคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมต้องอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย